ไปต่อกันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมบันทึกเทปรายการสกร.วาไรตี้ค่ะ ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมบันทึกเทปรายการสกร.วาไรตี้ในช่วงสกร.โชว์พราวสเปเชียลโดยมีนางณัฐมนไทยประสิทธิ์เจริญและนายกิติกรนันทวงศ์เป็นผู้ดำเนินรายการณสตูดิโอ 1 สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือ ETV Channel สำหรับสาระสำคัญของการร่วมพูดคุยเพื่อให้ชาวสกร.ได้รู้จักกับท่านอธิบดีสกร.คนใหม่ ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชโดยได้ร่วมพูดคุยถึงประวัติความเป็นมาประสบการณ์การทำงานว่าก่อนที่ท่านจะเข้ามาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ท่านเคยดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งบริบทในการทำงานของสพท.กับกรมส่งเสริมการเรียนรู้มีความแตกต่างกันจึงเป็นความท้าทายและบทพิสูจน์ในการทำงาน ทั้งนี้ได้เน้นย้ำว่าการทำงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้จะต้องมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งทำงานร่วมกันจึงจะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้